สวัสดีแฟนเพจ เอฟ ซี กาหลงฟาร์มทุกคนเลยนะคะมื้อนี้เป็นวันที่สิบ สิบ เอ่อธันวาสองห้าหกหกจะปีใหม่ละควายแม่นี่ค่ะบ่ได้บ่ได้เอ่อขายเพิ่นเอ้ยบ่แม่นดิบ่ได้ถ่ายลงโดนแล้ว อันนี้ก็เลยให้เอามาชมแล้วก็คันไผสนใจก็สิเปิดราคาลูกเพิ่นก็ฮ้องก็ขายออกไปค่ะเป็นตัวผู้ควายแม่นี่เป็นเอ่อทายาทของไผพ่อ
เป็นลูกของปานสุรินทร์
เจ้าปานสุรินทร์เนาะ
อ่าปานสุรินทร์
อายุแก่ได้เท่าใดแล้ว
อายุเจ็ดปีแล้วลูกตัวที่สามในท้องเลย
อืม สามโตมาได้จักเดือนแล้วพ่อ
เจ็ดเดือนกว่า
ก็ใกล้ออกแล้วท้องก็เริ่มย่อนแล้ว
เออ เจ็ดเจ็ดเดือนกว่าเขาแปดเดือนแล้วล่ะ
อืม สูงเท่าใดนี่แม่นี่
สูงร้อยห้าสิบบวก
ร้อยห้าสิบบวก
อ่า
ก็สิว่าได้แต่กี้ก็ร้อยห้าสิบเอ็ดล่ะแต่ว่าท้องมันย่อนลงนะคะ ไอ้ไอ้ไอ้อีไอ้อีหยังก็ไอ้ไอ้ที่ขายขายไปก่อนหน้าน่ะแหมที่เป็นลูกชายแม่นบ่
อืม
ขายไปแล้ว
ไอ้ลูกบิ๊กอุทัยไป
เป็นทายาทบิ๊กอุทัย
เออแต่
ค่ะ
ตัวในท้องนี่ก็ผสมทองทินโตไว้ครับนี่
เจ้าลูกเจ้าทองตีนโตนะคะ ที่กำลังตั้งท้องอยู่
สมทองทินโตครับ ที่ใบมีหลอดพร้อม ประกันท้องครับ
อืม
ประกันท้องนี่เจ็ดเดือนกว่าแปดเดือนเข้าแล้วล่ะ
อืม เจ็ดสิเข้าแปดเดือนแล้วสิท้องแล้ว
อันนี้คือผมผสมเองอยู่คอกอยู่ฟาร์มนี่แหละบ่บ่ได้ซื้อมาคือเจ้าของผสมเอง
ค่ะ อืม อืม
อยู่เนี่ยแต่ก่อนควายตัวนี้ราคาละกิโลกว่าแล้วครับ
อืม อ่า
แต่สมัยนี้ก็ตามยุคตามวันเวลาของมัน
ปรับตัวตาม
อ่า
ตลาด
สภาพหาเทียผู้ใดต้องการอยากเลี้ยงแม่บอกแม่หยังช่วงเนี้ยคือเป็นโอกาสดีนะครับ ที่สำหรับผู้สิเลี้ยง
ค่ะ
ก็บ่ได้ลงทุนหลายคือที่ผ่านๆมาว่าหั่น
อืม
เฮาก็บ่ว่าสิขายถูกขายหยังบ่ว่าสิขายแพงก็อยู่ในสภาพเฮาคุยกันตกลงกันได้
ค่ะ อืม
จริงๆมันเป็นแม่บอกแล้วครับนี่ครับ
ค่ะ
เป็นควายที่สูงยาวๆครับหน้า
สูงใหญ่ยาวกว้าง
หน้าเขาดีพร้อมครับนิสัยเชื่องนิสัยเชื่องครับนี่
นี่ค่ะบ่ค่อยกระโดกกระเดกอิหยังยืนเที่ยงนิ่ง
เชื่องครับเชื่อง ลูกตัวที่สามในท้องนะครับนี่ประกันท้องประกันตำหนิทุกอย่างครับ
อืม ค่ะ
กะไผมักหรือว่าคืออยากได้กลับมาเบิ้งมาชมมาคุยกัน
ค่ะ ค่ะ
ส่วนราคานั้นก็มาคุยกันเว้ากันเสนอกันก็จัง
อืม ค่ะ
หากมักกันอีหลีก็แบ่งได้อยู่คือเก่า
ค่ะ เอาเนาะ
คือช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เหมาะที่สุดสำหรับผู้สิเลี้ยงนะครับ
เริ่มต้นเลี้ยงใหม่ก็เหมาะพ่อ
เหมาะที่สุดครับใส่ตัวใหญ่ตัวบอกเลยครับ
ราคาบ่แรงคือแต่กี้ อืม แล้วก็อีกอย่าง
ราคาล้านแน่นอนครับตัวนี้
ฮะคะ
ราคาล้านแน่นอน
อืม
ตัวเนี้ย
อืม กะหลักกิโล
หลักกิโลแน่นอนแต่ก่อนนะ
ค่ะ แต่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็
ตอนนี้ก็ตาม
ลดลงตามยุค
สมัย
ก็สิบ่ฮอดหลักกิโลดอกค่ะ
ก็ตามผู้ซื้อผู้ขายคุยกันได้ละครับยุคนี้กับว่าว่าสิขายแพงอีกหรือหยัง
ค่ะ อืม
กับว่าว่าสิขายถูก คือกล้วยตลาดนัดปานใด
อืม อืม
แล้วแต่ผู้
มันก็ยังเป็นราคาควายงามคือเก่าแหละพ่อ
เออ
เออ เพียงแต่ว่ามันก็บ่ได้โอเวอร์คือ สองปีที่แล้ว แล้วอีกอย่างที่รับประกันนะคะ เอ่อ ควายอยู่กาหลงฟาร์มทุกโตค่ะ ฉีดยาพยาธิแล้วก็บำรุงตามรอบตลอด บ่บ่มีตกขาดตกบกพร่อง ควายอยู่นี่ที่ซื้อไปรับรองว่าแข็งแรงสุขภาพดีแน่นอน พยาธิก็จะเป็นทั้งพยาธิภายนอกภายในแล้วก็พยาธิเม็ดเลือด ครบค่ะ นี่ เอาไปบ่มีปัญหาแน่นอนค่ะ ประวัติแม่นี่นี่เป็นมาจั่งใดนี่พ่อ
ควายแม่นี่แม่เดิมๆเขาเป็นมูล่าร้อย
ค่ะ
มูล่าร้อยแต่ว่าหางบ่ดอกนะครับเด้อ
อืม
แต่ว่าแม่เขามาผสมกับควายไทยคือควายของกรมปศุสัตว์
ค่ะ
ออกมาเป็นแม่นี่
อืม
ก็เลยมีเลือดไทยอยู่ในนี่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
มูล่าเจ็ดสิบห้าอยู่
อืม
ปัจจุบันแม่นี่ ก็เลยมาผสมกับเจ้าสั้นนี่ครับ
ค่ะ
ผสมเจ้าสั้นเนี่ย
ได้เป็นตัวนี้ออกมาตัวแม่
ได้ตัวแม่เป็นลูกเจ้าสั้น
ค่ะ น้อยๆนี่เด้พ่อ
ตัวน้อยๆนี่เป็นลูกเบิ่มพันล้านแต่ว่าดอกเขามาดีครับดอกเขาใหญ่ๆ
อื ม แม่นหยังดอก ดอกเขาคือหยัง
เขาเขา
เขา
เขาใหญ่ครับดอกเขาใหญ่
ออกได้จักพอเดือนไปนั่น
บอได้สองอาทิตย์
สองอาทิตย์กว่า
สองอาทิตย์เป็นลูกเบิ่ม
ทรงทรงลูกดีอยู่เดะ ขายาว
เป็นลูกเบิ่มพันล้านครับเป็นตัวผู้นะ
อืม
แล้วก็ออกเป็นไทยห้าสิบมูลาห้าสิบแล้วครับทั้งสอง
อืม อืม
ส่วนตัวลูกเจ้าสั้นในนาเขาออกมาเป็นไทยแล้ว
ค่ะ
สีสันก็ออกมาเป็นสีกักแล้ว
ค่ะ ออกไทยหลายแล้ว
ไทยมาหลายแล้วห้าสิบซึ่งบัดนี้ก็เสียไทยร้อยแล้วครับ
ค่ะ
แต่ตัวนี้เป็นกล้วยที่ให้โครงสร้างดีนะครับเด้อโครงสร้างใหญ่
อืม
โครงสร้างดี
ตอนนี้ท้องว่างเนาะพ่อ
ตอนนี้ท้องว่าง
อืม
เป็นกล้วยนิสัยเชื่องนะครับเด้อบ่ได้ดูแลอหยังดอกนี่เชื่องมูลานี่เชื่อง
ค่ะ บายได้
บายได้ลูบได้
ปกติคือควายไทยเลย
ปกติ
อืม
กล้วยที่เชื่องครับ
เนี่ยรู้สึกว่าสิเด่นส่วนสูงอยู่เดะแม่นบ่พ่อ ส่วนสูงนี่
ร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าสิบห้าพุ่นละครับ
อืม
กล้วยตัวนี้
สูงคัก
แต่ก็สิเป็นกล้วยลักษณะของคูบหนาสูงจักน้อยหนึง
อืม
คูบหนาสูงน้อยหนึง
ค่ะ
แต่ว่าส่วนลูกอ่ะ ใหญ่แท้ครับเนี่ย
อืม
อันนี้ได้สิบ สิบสามสิบสี่เดือนนี่แหละครับประมาณนี้แหละ
หนึ่งปีกับอีกสองสามเดือนนี่ล่ะ
อ่าแต่มีใบมีหลอดครบเบิดแล้วครับนี่ลูกเจ้าสั้นอันนั้นลูกเบิ่มพันล้าน
อืม
แล้วก็พร้อมจะ
ตอนนี้ได้ผสมไปท้องว่างบ่
ค่อยน้อย
ตัวแม่เขาอ่ะ
บ่ทันบ่ทันผสมจากตัวดอก
อืม ท้องว่างอยู่นะคะ เพราะห้องก็ออกแล้วเนาะ
ท้องว่าง แล้วก็แม่นี่เป็นสัตว์เร็วนะครับเด้อ
ค่ะ
ลูกพ่อพ่อสองสามเดือนก็เป็นสัตว์แล้ว
อืม
ทั้งตัวที่เกิดมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
เป็นกล้วยเลี้ยงง่ายกินง่ายครับเชื่อง นิสัยดี
<laughs> นิ่งคัก
บ่มีนิสัยดุร้ายเด้อครับเด้อนี่
อืม ค่ะ
ก็คือควายไทยทั่วไปปกติ
อืม
ผู้ใดสนใจก็ยกคมเลยครับ
ค่ะ
พร้อมที่จะเปิดแบงค์ให้สามตัวนี้
อยู่ฟาร์มนี่เปิดจักโตล่ะสายพัฒนาแบบนี้พ่อ ห่าเพิ่นอยากมาเบิ่งอะนะ
มีอยู่สามตัวมาเลือกเบิ่งเอาครับ
เนาะค่ะ ก็มีทั้งมูร่าห์กับจาฟราบัดนะคะ นี่นะเขาคอกบานนี้ค่ำแล้ว
นี่คมสามตัวนี่ครับใครสนใจก็ ยกเลยครับ
ค่ะ
แม่ลูกชุดแม่ลูก
แม่ลูก เอ่อ คู่นี้นะคะก็ฉีดยาพยาธิแล้วก็บำรุงเรียบร้อย เหลือตัวน้อยให้ได้จักอายุเดือนกว่าๆก็สิกรอกค่ะ หากใครสนใจนะคะ อันนี้เขาเอิ้นว่าโคมสามเนาะ โทรหาอีพ่อเลยค่ะ ราคาเว้ากันได้ ซุมื้อนี้ราคามันเว้ากันง่ายค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็เบิ่งจนจบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ